ก็สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับเนาะ เฮาก็มาต่อที่องค์สถูปรูปพระเจดีย์องค์พระธาตุพนมบรมเจดีย์เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ บัดทีนี้มามื้อนี้พ่อแม่พี่น้องก็สิมาย่างเบิ่งรอบๆองค์สถูปรูปพระเจดีย์ คือองค์พระธาตุพนมบรมเจดีย์นั่นเองพ่อแม่พี่น้อง อันมาเห็นอันเทื่อแรกที่ยืนตระหง่านอยู่ด้านข้างขององค์พระธาตุพนมนี่ก็คือเจ้าราชครูหลวงโพนสะเม็ก หรือยาคูขี้หอม พ่อแม่พี่น้องเนาะ อันกล่าวว่าเพิ่นได้มาสร้างองค์สถูปรูปพระเจดีย์ คือพระธาตุพนมบรมเจดีย์นั่นเองนะครับพ่อแม่พี่น้อง ในอีกตำนานที่ข้อยได้ฮู้จักมาเนาะพ่อแม่พี่น้อง เพิ่นก็กล่าวว่าท้าวสักกรินเทวราช หรือพระอินทร์พ่อแม่พี่น้อง ลงมาสร้างสถูปรูปพระเจดีย์องค์พระธาตุพนม ก็คือมาแกะสลักลวดลายเป็นหางนกยูงทองเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ เพิ่นก็ว่าพระอินทร์เป็นผู้มาจัดแต่งมาสร้างสรรค์ แกะลวดลายลงมาพร้อมกับพระวิษณุกรรมเทวบุตรเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ กับพระอินทร์นะ ท้าวสักกรินเทวราชที่เรารู้จักกันดีนั่นเอง แต่ว่าในอันนั้นเป็นเรื่องของบุคลาธิษฐานพ่อแม่พี่น้อง บุคลาธิษฐาน อันที่เป็นจริงนี่เฮามาเบิ่งนี่คือเจ้าราชครูหลวงโพนสะเม็กนี่พ่อแม่พี่น้อง เพิ่นกล่าวว่าท้าวสักกรินเทวราชลงมาเกิด พร้อมที่จะมาสร้างองค์สถูปรูปพระเจดีย์ คือองค์พระธาตุพนมบรมเจดีย์นั่นเองพ่อแม่พี่น้อง ท่านเจ้าราชครูหลวงโพนสะเม็ก เพิ่นเป็นผู้สั่งแกะออกลวดลายหางนกยูงทองเนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็ถือว่าเพิ่นเป็นพระผู้มีฤทธิ์เดช ฤทธาศักดาเดชอันแรงกล้าเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็ครูบาอาจารย์ ส่วนมากเพิ่นสิอยู่ทางฝั่งลาวพ่อแม่พี่น้อง เพิ่นสิมักอยู่ทางฝั่งลาวเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็อยู่ด้านหลังขององค์พระธาตุพนมบรมเจดีย์เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ แล้วบัดทีนี้เนี่ยก็เป็นอยู่นอกทางวิหารคดพ่อแม่พี่น้อง เบิ่งวิหารคด เฮาก็ได้ ศึกษาแล้วก็เบิ่งมาหลายเกี่ยวกับพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ที่เกี่ยวกับองค์สถูปรูปพระเจดีย์ องค์พระธาตุพนมบรมเจดีย์นั่นเอง พ่อแม่พี่น้อง กะสิกล่าวถึงพ่อแม่ครูบาอาจารย์ผู้เพิ่นที่ปรารถนาพุทธภูมิ หมายเป็นองค์สมเด็จพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า พ่อแม่พี่น้อง ก็คือพ่อแม่ครูบาอาจารย์ อาจารย์วัง หรือหลวงปู่วัง ฐิติสาโร เทพเจ้าแห่งภูลังกาครับ พ่อแม่พี่น้อง ตอนเพิ่นอยู่เนาะ ตาที่ข้อยได้ฟังได้ยิน ได้ฟังมาจากครูบาอาจารย์ ปากต่อปากเพิ่นก็เว้ากันเนาะ อันนี้ก็ครูบาอาจารย์เพิ่นเว้า เพิ่นสนทนาธรรมกันว่า พระอาจารย์วังนั้นปรารถนาพุทธภูมิหมายเป็นองค์สมเด็จพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้านั่นเอง พ่อแม่พี่น้อง ครั้งเมื่อเพิ่นยังอยู่วัดถ้ำชัยมงคลเนาะ พ่อแม่พี่น้องเนาะ หลวงปู่วัง ฐิติสาโรเนาะ แล้วก็พ่อแม่ครูบาอาจารย์หลวงปู่มั่น ภูริทัตโต แล้วก็พ่อแม่ครูบาอาจารย์หลวงปู่เสาร์ กันตสีโล หลายรูปหลายนามที่เดินทางสัญจรมาที่ถ้ำวัดชัยมงคล พ่อแม่พี่น้อง แล้วบัดทีนี้องค์หลวงปู่วังนี่เนาะ ซาที่เขาเจ้าซา เขาเจ้าลือ คนซาคนลือว่าเพิ่นเป็นพระที่บำเพ็ญเพียรภาวนาแบบ โอ้ สุดยอดของพระกรรมฐานนะ พ่อแม่พี่น้อง แล้วบัดทีนี้จนเพิ่นได้ฌานได้ญาณบารมีอันแก่กล้า เพิ่นสิขึ้นไปที่ถ้ำนาคา พ่อแม่พี่น้อง ตอนนั้นบ่ได้เอิ้นว่าถ้ำนาคา เรียกว่าถ้ำหินพญานาค คนเรียกว่าไอ้ถ้ำงูใหญ่ ถ้ำงูใหญ่ที่ครูบาอาจารย์เพิ่นเรียกกัน เพิ่นสิใช้กุศโลบายบ่ให้พระลงไป เพราะว่าอิหยัง เพราะว่า ณ จุดตรงนั้น ณ สถานที่ตรงนั้น พ่อแม่ครูบาอาจารย์หลวงปู่วัง ฐิติสาโร เพิ่นสิลงไปพักบำเพ็ญเพียรภาวนาเป็นอยู่ประจำ พ่อแม่พี่น้อง แล้วบัดทีนี้ครูบาอาจารย์เพิ่นบอกว่า เวลาพระอาจารย์วังหรือหลวงปู่วัง ฐิติสาโรนี่ พ่อแม่พี่น้อง เพิ่นสิเข้าไปในถ้ำงูใหญ่หรือถ้ำนาคาปัจจุบันที่คนเรียกกันเนาะ เพิ่นก็สิไปเข้าสมาธิจิต เข้าสมาธิจิต ฝึกหัดกรรมฐาน เดินจงกรม พักบำเพ็ญเพียรภาวนานะ อยู่ใต้ถ้ำงูใหญ่หรือถ้ำนาคาแห่งนั้นเอง พ่อแม่พี่น้อง แล้วบัดทีนี้ครูบาอาจารย์เพิ่นใช้คาถาตัวใดที่ว่าเพิ่นใช้ไอ้คาถาที่สิว่าล่องหนบินบนกำบัง แล้วก็หายตัวไปนี่เนาะ พ่อแม่พี่น้องเนาะ ข้อยได้ยินจั่งซี้ เพิ่นเคยแกะสลักเอาไว้ใน ในฝาผนังถ้ำ พ่อแม่พี่น้อง ตัวนี้พระคาถาตัวนี้พระอาจารย์วังเพิ่นใช้เป็นประจำ บ่ว่าเพิ่นสิเฮ็ดอิหยังกะอย่า คาถาตัวนี้เพิ่นแกะสลักไว้ในถ้ำ เทิงถ้ำภูลังกาเนาะ พ่อแม่พี่น้องเนาะ นี่มันเป็นคาถาบูชายอดองค์พระธาตุพนมบรมเจดีย์ พ่อแม่พี่น้อง เฮามานี่เฮาก็สิเห็นคำกล่าวกราบไหว้สักการะบูชาองค์สถูปรูปพระเจดีย์ คือองค์พระธาตุพนมบรมเจดีย์นั่นเอง มันก็มี มันยาวเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ แต่ว่าของแท้พ่อแม่พี่น้อง ของแท้ที่ออกจากพ่อแม่ครูอาจารย์หลวงปู่วัง ฐิติสาโร พ่อแม่พี่น้อง คาถาองค์นี้นั่น คาถาอันนี้หั่น มันเป็นคาถาบ่ยาว ที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์หลวงปู่วังหรือพระอาจารย์วัง ฐิติสาโรนี่ เพิ่นใช้นมัสการและก็กราบไหว้สักการะบูชาองค์พระธาตุพนมอยู่เป็นประจำ คล้ายๆว่าเพิ่นใช้ตลอดเวลา คาถาตัวนี้ เดี๋ยวข้อยสิเว้าให้ฟังเด้อ คาถาบูชายอดองค์พระธาตุพนม อุอะยะยุ นะมะสัจเจ มิเมสัจจะ ภวะนะโม โหตุ อุลัง อังคุ มุนะ นี่แหละพ่อแม่พี่น้องเนาะ บัดทีนี้พ่อแม่ครูบาอาจารย์หลวงปู่วัง ฐิติสาโรนี่ พ่อแม่พี่น้องได้ยินเพิ่น ครูบาอาจารย์เนาะ เพิ่นก็เว้ากัน เพิ่นก็บอกว่าเวลาอาจารย์วังนี่ เพิ่นสิไปนั่งสมาธิ เดินจงกรมเนาะ บำเพ็ญเพียรภาวนาอยู่ถ้ำงูใหญ่ หรือถ้ำนาคานี่ พ่อแม่พี่น้อง เพิ่นสิสามารถไป ณ ที่ใดก็ได้ ก็คือว่า เว้าง่ายๆคือจุดตรงว่าถ้ำตรงนี้นี่ เป็นถ้ำที่ของหลวงปู่วังโดยเฉพาะ พ่อแม่ครูบาอาจารย์เพิ่นได้บำเพ็ญเพียรภาวนาอยู่นี่เนาะ เพิ่นสิไปทะเลบ่ เพิ่นสิไปทะลุฝั่งโขงบ่ อันนี้ก็คือเรื่องอิทธิปาฏิหาริย์เด้พ่อแม่พี่น้อง คันเฮาเว้าถึงเรื่องอิทธิปาฏิหาริย์ คันเป็นระดับพระครูบาอาจารย์หรือพ่อแม่ครูบาอาจารย์นี่ เพิ่นก็บ่สามารถที่จะเว้าและก็สามารถถ่ายทอดให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆ ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมได้ฟัง เพราะว่าหยัง เพราะว่าการที่ภิกษุสงฆ์องค์เจ้านี่สิเว้าเกี่ยวกับเรื่องฤทธิ์เดช อิทธิปาฏิหาริย์นี่ การล่องหนบินบนกำบัง สิว่าเป็นเรื่อง ไสยเวท เรื่องอิหยังก็ตาม พ่อแม่พี่น้อง ถ้าเกี่ยวกับเรื่องฤทธิ์เดชนี่ มันเป็นอาบัติ พ่อแม่พี่น้อง องค์สมเด็จพระบรมศาสดา พระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า เพิ่นบ่ให้อวดอุตริมนุสสธรรมที่บ่มีในโต พ่อแม่พี่น้อง ถึงมีก็เว้าบ่ได้ อันนี้ก็ข้อยก็ขอโอกาสพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่ได้เข้ามาดู เข้ามาชมในคลิปวิดีโอนี้นะ พ่อแม่พี่น้อง ก็ได้ขอโอกาสพ่อแม่ครูบาอาจารย์ถ่ายทอดความรู้สึกนึกคิดของครูบาอาจารย์ที่เพิ่นปฏิบัติศีลปฏิบัติธรรม นั่งสมาธิเดินจงกรมเนาะ พักบำเพ็ญเพียรภาวนาอยู่ในป่าเขาลำเนาไพรจั่งซี้ เพิ่นประสบพบเจอเหตุการณ์สิ่งที่ลี้ลับมหัศจรรย์เยอะแยะมากมายหลายอย่าง พ่อแม่พี่น้อง แต่พ่อแม่ครูบาอาจารย์เพิ่นเลยบ่สามารถที่จะเว้าได้ในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ สิ่งลี้ลับมหัศจรรย์เหล่านี้ ผมก็ขอโอกาสพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะ ที่ได้เข้ามาฟังในคลิปนี้ ผมก็อาจสิเว้าเป็นในเกี่ยวกับเรื่องอิทธิปาฏิหาริย์ และก็สิ่งที่เคยได้สนทนาปาสาทะกับครูบาอาจารย์มา เพิ่นก็ได้เว้าให้ฟังแบบนั้นแบบนี้เนาะ เฮาก็เอามาถ่ายทอดมาให้ท่านผู้ฟัง ท่านผู้ชม เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ได้รับดูรับชมกันนะครับ พ่อแม่พี่น้อง และก็องค์พระธาตุพนมนี่ก็คือว่าเนาะ ก็เคยได้เว้ามาแล้วว่าเป็นลวดลายของหางนกยูงทอง และก็หลวงปู่วัง ฐิติสาโรนี่ เพิ่นก็ปรารถนาเป็นองค์สมเด็จพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า พ่อแม่พี่น้อง เพิ่นมีคาถาตัวนี้นี่ที่ข้อยได้กล่าวมานี่นี่ เป็นคาถาที่เพิ่นใช้บริกรรม คล้ายๆ กับบริกรรมเป็นคาถาประจำองค์ของพระอาจารย์วังเลยก็ได้ พ่อแม่พี่น้อง คันผู้ใดสิเอาไปใช้จั่งซี้ก็อธิษฐานถึงพ่อแม่ครูบาอาจารย์หลวงปู่วังก็ได้ พ่อแม่พี่น้องจำได้เด้อ อุ อะ ยะ ยุ นะ มะ สัจเจ มิ เม สัจจะ ภวะ นะโม โหตุ อุลัง อังคุ มุ นะ เนี่ย พ่อแม่พี่น้องได้เว้าให้ฟังอีกรอบที่สอง ก็คือมันเป็นเรื่องราวที่มาแบบนี้ คันผู้ใดปรารถนาพุทธภูมินี่ หรือว่าผู้ที่ว่าสิสร้างบุญกุศลบำเพ็ญเพียรภาวนาสร้างบารมีต่อไปนี่ ผู้ที่ได้มากราบพระธาตุพนมนี่ก็อาจสิได้สำเร็จดังสมใจหมาย คือสมความมุ่งมั่นปรารถนาที่เจ้าของได้อธิษฐานเอาไว้ พ่อแม่พี่น้อง บ่จำเป็นสิว่าผู้ที่เกิดวันจันทร์ วันอังคาร วันพุธ วันพฤหัสจั่งซี้ วันศุกร์จั่งซี้ แต่ว่าเพิ่นเป็นในเจดีย์สำหรับคนเกิดวันอาทิตย์ ก็สิเป็นคือว่าพระธาตุที่สำคัญที่สุด พ่อแม่พี่น้อง ก็บ่ให้เสียใจ ซึ่งใครต่อใครว่า โอ้ คนเกิดวันอาทิตย์นี่เพิ่นมีพระธาตุเจดีย์ที่สำคัญคือองค์พระธาตุพนมจั่งซี้ บ่แม่นเนาะ พ่อแม่พี่น้องเนาะ เป็นจุดศูนย์กลาง เป็นจุดศูนย์รวมหัวใจไทยทั้งชาติ พ่อแม่พี่น้อง ทั้งประเทศก็ว่าได้เนาะ พ่อแม่พี่น้องเนาะ เฮาก็ได้มารับดูรับชมนะ ในด้านหลังขององค์สถูปรูปพระเจดีย์ คือพระธาตุพนมบรมเจดีย์กันแล้วเนาะ พ่อแม่พี่น้องเนาะ อันใต้ฐานนั่นนะ ที่เพิ่นบ่ได้ย้ายไปแล้ว ที่ถ่ายมาให้เบิ่งครั้งแรกมันเป็นสถูปเนาะ พ่อแม่พี่น้อง แต่ว่า ณ จุดตรงนี้เป็นทั้งสถูปและก็เป็นรูปของพระเจดีย์ พ่อแม่พี่น้อง นี่เฮาก็สิเห็นความสวยงาม ก็สิเป็นจั่วของวิหารคด เดี๋ยวเฮาสิมาเบิ่งด้านนอกว่าสิมีอิหยังนำแหน่เนาะ พ่อแม่พี่น้องเนาะ ไป มาเบิ่งกัน ณ จุดนี้นะพ่อแม่พี่น้อง ก็คือด้านหลังขององค์สถูปรูปพระเจดีย์ พระธาตุพนมบรมเจดีย์นั่นเอง พ่อแม่พี่น้อง เฮาก็สิเห็นความสวยงามขององค์พระพุทธรูปเนาะ ปางนั่งขัดสมาธิ พ่อแม่พี่น้อง ก็คือปางวันเสาร์ ผู้ที่เกิดวันเสาร์ก็สิได้มากราบไหว้สักการะบูชาเพื่อเป็นสิริมงคลนั่นเอง พ่อแม่พี่น้อง เป็นพระพุทธรูปขาวนะ อันจุดตรงนี้ก็เป็นบรรณศาลาขององค์สมเด็จพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ เพราะว่ารู้สึกว่าสิเป็นสร้างขึ้นใหม่นะพ่อแม่พี่น้อง เพิ่นสิสร้างขึ้นใหม่หลาย เพราะว่าด้านหลังนี่แต่ก่อนนี่สิเป็นวิหาร เป็นโบสถ์ หรือเป็นกุฏิของพระอรหันต์ คือของพระมหากัสสปะเนาะ ที่เพิ่นมาพักหั้นนะ แต่ก่อนเห็นเป็นบรรณศาลา แต่เดี๋ยวนี้บ่มีแล้วเนาะ เพิ่นได้เอาออกไปเบิดแล้วนะพ่อแม่พี่น้อง เฮาก็สิเห็นพระพุทธรูปปางสมาธิ ปางนั่งสมาธิเนาะ นี่ก็สิเห็นความสวยงามพ่อแม่พี่น้อง ลักษณะก็ดูเหมือนหลวงพ่อพระพุทธเมตตาเนาะ พ่อแม่พี่น้อง เฮาก็สิเห็นกลองใหญ่ พ่อแม่พี่น้อง เห็นกลองใหญ่รู้สึกว่านึกถึงเรื่องราวเกี่ยวกับครั้งที่คนไทยไปรบฝั่งลาว พ่อแม่พี่น้อง ไปรบฝั่งลาวแล้ว บัดทีนี้นี่ รบจั่งใดก็บ่ชนะ รบจั่งใดก็บ่ชนะ เพราะว่าคนที่อยู่ฝั่งลาวนั้นมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ซ่อยเนาะ พ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็คือเหล่าพญานาคราชนั่นเอง พ่อแม่พี่น้อง เพิ่นว่ากลองหมากแข้ง เป็นกลองใหญ่ กลองไอ้ที่ทำมาจากต้นหมากแข้ง พ่อแม่พี่น้อง เวลาพวกทางคนฝั่งทาง สปป. ประเทศลาวนี่ คันเพิ่นสิรบบ่ชนะนี่ เพิ่นสิตี กลองที่ทำมาจากต้นหมากแข้งเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ มันก็สิดังก้องไปถึงพื้นเมืองบาดาลใต้แม่น้ำโขงเนาะพ่อแม่พี่น้อง เหล่าพญานาคราชกะสิขึ้นมาซอยคนทาง สปป. ประเทศลาว สู้รบปรบมือกันเนาะ จึงบ่แพ้ จนมาถึงกระทั่งเซียงเมี่ยงพ่อแม่พี่น้อง ที่ โอ้ เป็นหยังคือรบบ่ชนะจักเทื่อ ไทยนี่ สยามประเทศในครั้งก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็เลยใช้กองหมากแข้งตัวนี้ที่ว่าตัวนี้แหละ เอาไปอุดฮูพญานาคเอาไว้พ่อแม่พี่น้อง พญานาคก็เลยขึ้นบ่ได้ ก็เลยได้สู้รบปรบมือกับทางฝั่ง สปป. ประเทศลาวชนะเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ แต่ก่อนนี่ อันนี้ก็คือในที่ว่าได้ไปเห็นมาคือว่า ที่พระชัยเชษฐาธิราชเพิ่นได้ปักหลักศิลาแลงเอาไว้เนาะ ในวัดแห่งหนึ่งในเขตหนองคายแหละพ่อแม่พี่น้อง แล้วบัดทีนี้นี่ ไอ้ลาวนี่แต่ก่อนนี่ อันนี้ให้พ่อแม่พี่น้อง เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ให้ใช้วินิจพิจารณญาณในการรับดูรับชมเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ รับฟังพร้อม มีหมู่คนหนึ่งบอกว่า เขตฝั่งของลาวนี่ ไปถึงมวกเหล็ก พู้นแถวๆ โคราชนะพ่อแม่พี่น้อง มันสิแม่นบ่อันน่ะ อันนี้ก็ให้พ่อแม่พี่น้อง เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ท่านผู้ฟัง ท่านผู้ชมเนาะ ใช้วินิจพิจารณญาณในการรับดูแล้วก็รับชมรับฟังนำเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ เนี่ยมันอาจสิบ่เป็นความจริงก็ได้ แต่ว่าพระชัยเชษฐาธิราชเพิ่นมาปักหลักศิลาแลงเอาไว้หั้นนั้น มีอีหลีพ่อแม่พี่น้อง ที่อยู่ในเขตเมืองหนองคายเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็เป็นเรื่องราวที่แปลกหลายจุดอยู่นะ ที่ตรงจุดที่เมืองหนองคาย แล้วก็ที่อยู่นครหลวงเวียงจันทน์เนาะ อยู่ประเทศลาวเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็สิมีที่บักไอ้เซียงเมี่ยงได้เอากองหมากแข้งไปอุดฮูพญานาคเอาไว้ ก็คือธาตุดำนั่นเองพ่อแม่พี่น้อง ธาตุดำที่มีผู้คนเอาลงมาแล้วก็คือธาตุดำนี่เองพ่อแม่พี่น้อง ที่เป็นที่ขึ้นลงของเหล่าพญานาคราช ตอนที่สยามประเทศไปสู้รบปรบมือกันจากฝั่งลาวนั่นเองพ่อแม่พี่น้อง ก็เลยบักเซียงเมี่ยงนี่เป็นคนที่มีความเฉลียวฉลาดปราดเปรื่องเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็เลยเอาสิ่งที่เป็นของศักดิ์สิทธิ์นี่แหละ เอาไปอุดฮูของพญานาคเอาไว้ ก็เลยขึ้นบ่ได้เท่าทุกมื้อนี้พ่อแม่พี่น้อง เรียกว่าธาตุ ธาตุดำ ธาตุดำหรือธาตุเจดีย์ดำนั่นเอง ก็บ่แน่นะพ่อแม่พี่น้อง อาจสิบรรจุไว้ซึ่งพระบรมสารีริกธาตุขององค์สมเด็จพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ได้พ่อแม่พี่น้อง เพื่อเป็นสักขีพยานเป็นที่ระลึกนะพ่อแม่พี่น้อง แต่ก่อนนี่พ่อแม่พี่น้องเนาะ พญานาคราชนี่แถวฝั่งไทยบ่มีเด้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย มีแต่ฝั่งทาง สปป. ประเทศลาวพ่อแม่พี่น้อง พญานาคสิหลายที่สุด บ่หลายจั่งใดพ่อแม่พี่น้อง สามารถขึ้นมาสู้รบปรบมือจะซ่อยคนทางฝั่ง สปป. ประเทศลาวได้ รบเทื่อใดก็ชนะ รบเทื่อใดก็ชนะ บ่ธรรมดา ณ จุดตรงนี้พ่อแม่พี่น้อง เฮาก็ได้อยู่บ่ไกลกันเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ แต่ก่อนสิเป็นในกุฏิของพระอรหันต์ คือกุฏิของพระมหากัสสปะเถระเจ้า นี่สิอยู่ข้างๆ นะมั้ง นี่แม่นแหละพ่อแม่พี่น้อง เป็นกุฏิของพระมหากัสสปะเนาะ เป็นลักษณะคล้ายๆ การจำลอง แล้วเฮาก็สิเห็นองค์สถูปรูปพระปฏิมาปางมารวิชัยที่อยู่ในซุ้มเรือนแก้ว ลักษณะจะออกคล้ายๆ สร้างแบบเหมือนองค์หลวงพ่อพระพุทธชินราชเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ แต่ว่าบ่แม่นเนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็คือรูปองค์ทรงเครื่องเพิ่นเป็นคล้ายๆ ลักษณะวิมาน วิมานของทวยเทพเทวดา ในลักษณะวิมานนั่นแหละพ่อแม่พี่น้อง อยู่ในรูปจั่วแบบนี้ ที่เป็นสีทองเบิดทั้งองค์ ถึงแม้ข้างๆ นี่ก็เป็นพุทธรูปที่ให้ได้เบิ่งเมื่อกี้นี่ ก็เป็นพระพุทธรูปที่มีสีทองเหลืองอร่ามอย่างงามตา ถ้าผู้ใดได้เข้ามาแล้วก็มาเที่ยวดูมาเที่ยวชม ณ สถานที่แห่งนี้ ด้านนอกขององค์สถูปรูปพระเจดีย์ ก็คือองค์พระธาตุพนมบรมเจดีย์นั่นเองพ่อแม่พี่น้อง แล้วบัดทีนี้คันแม่นเฮาย่างไปอีกเนาะ ด้านซ้ายมือนี่ก็สิเข้าไปในพิพิธภัณฑ์พ่อแม่พี่น้อง พิพิธภัณฑ์ที่เก็บกุเก่าขององค์พระธาตุพนมบรมเจดีย์ จะเป็นเครื่อง บ่ว่าสิเป็นพระพุทธรูปทองคำ บ่ว่าสิเป็นพระพุทธรูปเงิน บ่ว่าสิเป็นดอกไม้เงินดอกไม้ทอง บ่ว่าสิเป็นดวงแก้วมณีต่างๆ ก็สิมีพิพิธภัณฑ์เก็บไว้ใน ซึ่งอยู่บ่ไกลจากจุดนี้ก็คือหอ ข้อยก็ขอเอิ้นว่าหอเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ เพราะมันเป็นสถานที่เก็บไอ้เครื่องของเก่านะ ที่กุเก่าขององค์พระธาตุพนมที่เคยล้มมาแล้วเนาะ เฮาก็ได้สิขึ้นไปเบิ่ง ก็สิมีฮอดเหล็กไหล มีอิหยังต่างๆ นานาเนาะพ่อแม่พี่น้อง เป็นตาตื่นเต้นอยู่เด้ เคยไปเบิ่งหลายเทื่อแล้ว โอ้ พ่อแม่พี่น้อง หลายสิ่งหลายอย่างเนาะ พ่อแม่พี่น้องเนาะ ที่ผู้คนทั้งหลายได้เอามาหาประจุไว้ เพื่อเป็นถวายเป็นพุทธบูชาให้แด่องค์ของพระอุรังคธาตุขององค์สมเด็จพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าเนาะ พ่อแม่พี่น้องเนาะ บ่ว่าสิเป็นของลับของดีของวิเศษเลิศเลอ เป็นคือจั่งแก้วมณี แก้วเพชรทูล แก้วมุกดา แก้วสารพัดนึก จั่งซี้มีเบิดในองค์สถูปรูปพระเจดีย์ คือธาตุพนมบรมเจดีย์นี่เอง เพราะว่าผู้ใดผู้ใดก็ต้องเอาของลับของดีมาใส่ไว้ ถวายเป็นพุทธบูชา เพื่ออานิสงส์ต่อไปในอนาคตภายภาคหน้า ชาติหน้า ภพหน้าจั่งซี้นะ ก็สิได้รับของที่เจ้าของได้กระทำเอาไว้ ถวายเป็นพุทธบูชาให้แด่องค์สมเด็จพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้หมดซึ่งอาสวะกิเลสแล้ว พ่อแม่พี่น้องก็ได้รับอานิสงส์ผลบุญนั่นในอนาคตกาล คือภายภาคหน้าก็คือชาติหน้าภพหน้านั่นเองเนาะ พ่อแม่พี่น้องเนาะ กะมาถึงคลิปวิดีโอวินาทีสุดท้ายนี้แล้วเนาะ พ่อแม่พี่น้องเนาะ กะบ่มีอิหยังสิเว้าหลายยายห่างเนาะ กะสิเบิดคลิปของพระธาตุพนมบรมเจดีย์ไว้ ณ จุดตรงนี้ พ่อแม่พี่น้อง ถ้าข้อยผิดพลาดประการใด ข้อยก็ขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องไว้ ณ สถานที่แห่งนี้ รวมไปถึงกับพ่อแม่ครูบาอาจารย์เนาะ ที่ได้ผ่านเข้ามารับดูรับชมในคลิปวิดีโอนี้ ถ้าผมหรือข้าน้อยได้ผิดพลาดประการใด และก็ได้ละเมิดล่วงเกินคำพูดคำจาที่บ่เหมาะบ่ควรแก่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ ก็ข้าน้อยหรือผมก็ขอสมาลาโทษพ่อแม่ครูบาอาจารย์ไว้ ณ สถานที่แห่งนี้ด้วยนะครับ แล้วก็บ่มีอิหยังสิเว้าหลายยายห่าง ผมก็ขอกล่าวคำว่าขอบคุณที่เข้ามารับดูรับชมในคลิปวิดีโอนี้ ก็ฝากเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ท่านผู้ฟังท่านผู้ชม ฝากกดไลค์ กดซับสไครบ์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตาม เพื่อเป็นคลิปและกำลังใจต่อไปในคลิปทางหน้าเนาะครับ พ่อแม่พี่น้องเนาะ ผมก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ